สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับกบิลมาพรหมญาณนะคะ หรือว่าแม่หมอปิ่นกบิลมานะคะ ในวันนี้นะเราก็จะมาดูกันนะคะว่าดวงประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะ ของคนที่เกิดวันทั้งเจ็ดก็คือจันทร์พุธพฤหัสอะไร <laughs> ข้ามอังคารไปไหนก่อน จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ตรงนี้เนี่ยนะคะ ดวงเดือนพฤศจิกายนน่ะจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นการอ่านดวงแบบโดยทั่วไปนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงของใครเนาะ เพราะว่ามันแค่เป็นวันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วมันก็จะมีความแตกต่างในเรื่องของเดือนเกิด แล้วก็ปีเกิด ซึ่งเป็นปีนักษัตรอะไรอีกด้วยนะคะ รวมไปจนถึงวันที่ที่เกิดด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ก็ถือว่าดูไว้เป็นแนวทางกันแล้วกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอาจจะมีตรงหรือว่าไม่ตรงกับใครบ้างนะคะ ก็อย่าได้ว่ากันเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะ ก็ที่เห็นอยู่นะตอนนี้ <laughs> ขอขายของสักนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นเทียนหอมนะคะสำหรับถวายเทพ ถวายพระ หรือว่าถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณยอมรับนับถือนะคะ ก็เหมือนกับว่าทำด้วยความประณีตนะคะ ถวายด้วยของสวยของงาม แล้วก็มีกลิ่นหอมนะคะ เพื่อเป็นการแสดงถึงศรัทธา แล้วก็ความเคารพที่เรามีต่อท่านนะคะ ก็ใครสนใจก็สามารถที่จะติดต่อมาที่ช่องทางด้านบนขวามือ มุมขวาบนตรงนี้ได้เลยนะคะ ส่วนใครที่สนใจปรึกษาดวงส่วนตัวนะคะ ก็สามารถที่จะ แอดไลน์เข้ามาที่ช่องทางนี้ได้เลยนะคะ ก็ต้องมีแอดข้างหน้าด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของช่องทางการติดต่อ ในเรื่องของแบบการดูดวงต่างๆอะไรพวกนี้เนี่ยนะคะ ปิ่นก็จะมี เฟซบุ๊ก นะคะ แล้วก็ IG ส่วนตัวรวมไปจนถึง TikTok ด้วยนะคะ ทุกคนก็สามารถติดตามได้ตามช่องทางต่างๆเหล่านี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เอาละค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูกันนะคะ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยนะคะ ตั้งจิตให้เป็นสมาธิเนาะ แล้วก็รำลึกถึง ครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำกาย รวมไปจนถึงบิดามารดาผู้มีพระคุณทั้งหลายด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าดวงเดือนพฤศจิกายนนี้ของคุณนั้นจะเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูนะคะ ปิ่นก็รบกวนนะคะ ช่วยกดติดตามอันนี้สำคัญกับแม่หมอมากจริงๆนะคะ แล้วก็กดไลค์ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะคะ แล้วก็กดแชร์ออกไปนะคะ เพื่อเป็นวิทยาทานหรือว่าเป็นสะพานบุญร่วมกันนะคะ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆบุญที่ทุกๆคนได้แชร์ออกไปเลยนะคะ แล้วก็ขอให้ครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้โปรดสถิตอยู่กับพวกเราณที่นี้นะคะ แล้วก็ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันด้วยเรื่องของพลังงานโดยรวมนะคะอ่า โอ้โห ไพ่ใบที่หนึ่งนะคะ จะเป็นสัจธรรมนะคะ ไพ่ใบที่สองนะคะ เป็นพระแม่ธรณีนะคะ และไพ่ใบที่สามนะคะ เป็นทศกัณฐ์ออกรบค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ อืม พลังงานโดยรวมนะของคนที่เกิดวันจันทร์ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้เนี่ย อันดับแรกเลยนะคะ คุณต้องทำจิตทำใจของคุณนั้นเนี่ยให้มั่นคงแล้วก็หนักแน่นมากๆเลยนะคะ ต้องอดทนต่ออุปสรรคต่างๆ นานาประการนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าให้มองเรื่องโดยทั่วๆไปตรงนี้เนี่ยค่ะ คือไม่ใช่ให้มองเรื่องหรอกค่ะ แต่คือคุณจะเป็นแบบนี้เอง คุณจะมีความรู้สึกว่าในเอ่อแบบอะไรหลายอย่างที่คุณผ่านมาจนกระทั่งถึงตัวคุณณอายุเท่านี้ ณ วินาทีนี้เนี่ย คุณผ่านอะไรมาเยอะ แล้วคุณก็เห็นการเกิดแก่เจ็บตาย การหมุนเวียนของวัฏสงสารมามากพอแล้ว จนแบบบางทีเนี่ยนะคะ คือทำให้คุณเริ่มรู้สึกปลง เริ่มรู้สึกแบบที่จะปล่อยวางกับหลายสิ่งหลายอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ ก็เหมือนกับว่าเริ่มที่จะเข้าหาในเรื่องของทางธรรมมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยค่ะ เหมือนกับว่าจิตใจของคุณนั้นเนี่ย ก็จะได้รับความเข้มแข็งตรงนี้เนี่ยนะคะ มาจากการปฏิบัติธรรมต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิหรือการทำบุญในรูปแบบอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการบริจาคทานเพื่อสร้างวิหารธรรมอะไรต่างๆนะคะ รวมไปจนถึงแบบบริจาคเลือดหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ ที่เป็นการฉุดช่วยเหลือชีวิตของผู้อื่นอะไรพวกนี้ ก็ถือว่า ทำมาได้เยอะพอสมควรนะคะ ก็เริ่มที่จะเข้าไปทางนี้แล้วล่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือด้วยความที่ สำหรับคนวันวันจันทร์บางคนเนี่ยนะคะ คือแบบดูแล้วเนี่ยเป็นคนที่ เข้าสู่ทางธรรมมาได้สักระยะหนึ่งแล้วด้วยซ้ำไป แล้วก็ทำมาเรื่อยๆ ทำมาตลอดนะคะ โดยที่ไม่ได้หยุดเลยด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ก็แบบเออมีความแบบใจบุญสุนทานอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ปล่อยวางได้ในหลายๆเรื่องนะคะ จนกระทั่งทำให้บารมีของคุณเนี่ยค่ะ มันถึงจุดจุดหนึ่งที่ครูบาอาจารย์นะนะคะ สามารถมาประสิทธิ สามารถที่จะแบบว่าเออมาดลจิตดลใจให้คุณรู้ว่าคุณจะต้องไปทางไหนต่ออะไรประมาณนี้นะคะ ถือได้ว่าเป็นช่วงเดือนที่ถ้าจะให้นิยามอ่ะก็คือจะเป็นลักษณะประมาณว่าคนดีพระคุ้มครอง เออ เป็นแบบนี้ดีกว่า คนดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระเกจิอาจารย์ที่คุณนับถือนะคะ ไม่ว่าจะเป็น อ่า มีใครในที่นี้นะคะ ที่เข้ามาดูคลิปเนี่ย เป็นสายหลวงปู่ทวดบ้าง อ่า เป็นสายหลวงปู่โตพรหมรังสีบ้าง เป็นสายหลวงปู่ดูพรหมปัญโย เป็นสายหลวงพ่อฤาษีลิงดำ หลวงปู่แหวนนะคะ แล้วก็รวมไปจนถึงเกจิอาจารย์ท่านอื่นๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็อาจจะมีท่านอื่นอีกนะคะ อันนี้ปิ่นพูดเฉพาะแค่ที่ ปิ่นรู้จักนะคะก็เหมือนกับว่าท่านเองก็เหมือนกับแบบเออคอยคุ้มครองปกปักรักษาคุณเป็นอย่างดีเพราะตัวคุณนั้นเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับเป็นแบบคนคนหนึ่งที่ต้องการอยากจะแบบทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาและทำจิตทำใจของตัวเองนั้นเนี่ยให้มันแบบเออสูงขึ้นกว่าที่เคยมีกว่าที่เคยเป็นอะไรประมาณนี้ค่ะเหมือนตัวคุณเองเนี่ยใช้หรือว่าน้อมนำเอาพระพุทธศาสนาคำสอนของพระพุทธองค์เนี่ยค่ะมาปรับใช้ให้เข้ากับชีวิตของตัวเองได้เป็นอย่างดีนะคะก็มีความแบบเออแคล้วคลาดปลอดภัยเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ใดๆนะโดยทั่วไปเดือนพฤศจิกายนเนี้ยของคุณอ่ะมันออกแนวชิลๆอะค่ะแบบไปได้เรื่อยๆสบายๆไม่ได้ร่ำรวยแต่ก็ไม่ได้อดอยากคือมันก็มีแบบพอเพียงแบบ เหมือนกับพระอะค่ะให้คุณนึกถึงภาพพระเนาะที่แบบว่าเออก็มี มีเขาเรียกว่าอะไรบาทพระอยู่แบบบาทเดียวก็คือแบบสามารถไปได้ทั่วไทยมันเป็นลักษณะแบบนั้นมากกว่าค่ะคือแบบ เอ่อไม่ถึงกับ ไม่ถึงกับร่ำรวยอะไรแบบนี้ค่ะออกจะแบบไปได้เรื่อยๆแต่จิตใจของคุณเองนั้นเนี่ยที่มันมีเสี้ยวหนึ่งของความที่แบบว่าเออยังยังยึดติดอยู่ในกิเลสบางอย่างซึ่งก็เข้าใจได้นะคะเพราะว่าอยู่ในแบบสังคมบนโลกเนาะเรื่องของทางโลกมันต้องกินมันต้องใช้มันจำเป็นที่จะต้องแบบว่าเออมีเงินมาหมุนเปลี่ยนเออมาแบบใช้กับชีวิตประจำวันอะไรพวกเนี้ยการที่มีแบบเรื่อยๆแบบเนี้ยสำหรับคุณแล้วอะมันรู้สึกว่ามันไม่พอคุณก็เลยจะแบบว่าพยายามที่จะหาสิ่งนั้นสิ่งนี้คือแบบเข้ามาทำอะไรแบบเนี้ยคือเพื่อที่จะให้เพิ่มในเรื่องของการใช้ชีวิตอยู่ทางโลกให้มันได้แบบไปได้ คือมันเป็นมันเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์อะค่ะที่มักจะต้องคิดไว้ก่อนคิดล่วงหน้าไว้ก่อนถ้ามันไม่มีอะไรอยู่ในมือแบบพร้อมแล้วอะคือแบบจะรู้สึกกังวลเออเป็นลักษณะแบบนั้นซึ่งคุณก็จะแบบมีความกังวลมีความแบบลุกลี้ลุกลนว่าแบบเฮ้ยมันจะพอไหมมันจะได้หรือเปล่ามันจะอยู่รอดปลอดภัยจนกระทั่งถึงแบบสิ้นเดือนไหมอะไรแบบนี้คือคิดไปถึงนั้นเลยนะคะซึ่งมันก็ออกแนวแบบประมาณว่าคว้าทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้เอามาทำหมดมัน มันก็เลยแบบดูเหมือนกับว่า ชีวิตมันวุ่นวายค่ะมันสับสนร้อนรนไปหมดอะไรแบบนี้นะคะโดยที่ตัวคุณเองเนี่ยค่ะหยิบจับทำทุกอย่างพร้อมกันในเวลาเดียวกันซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะสำเร็จได้ทุกอย่างในเวลาเดียวกัน ดังนั้นแล้วเนี่ยพอมันไม่สำเร็จปุ๊บคุณก็จะแบบตีโพยตีพายแบบโวยวายไอ้ที่ฝึกๆมานี่ก็คือหายไปหมดเลยเหมือนกันนะเอาดีๆคือแบบอะไรก็ตามแต่นะคะที่เอ่อต้องบอกเลยนะคะว่ากิเลสทางด้านของเงินมันทรงพลังเหมือนกันนะทรงพลังในที่นี้ปิ่นต้องขออนุญาตพูดว่ามันไม่ใช่เรื่องดีนะคะแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะรุนแรงเหมือนกันคนที่จะก้าวข้ามผ่านกิเลสในเรื่องของแบบเนี่ยค่ะความความอยากความรวยอะไรต่างๆอะไรพวกนี้คือมันยากมากจริงๆคือมันต้องเป็นแบบเอ่อนักบวชจริงๆอะค่ะถึงจะสามารถแบบไปได้อะไรแบบนี้นะคะก็อันนี้เนี่ยไพ่ท่านนะคะครูบาอาจารย์ท่านก็เลยบอกมาว่าอืมใจเย็นๆ ทำจิตใจให้หนักแน่นไง เหมือนที่พูดไว้ตั้งแต่ที่แรกไง สิ่งใดก็ตามแต่ที่คุณแบบได้รับหรือว่าได้เรียนรู้มาเกี่ยวกับตอนที่คุณแบบได้มีการสวดมนต์หรือว่าฝึกทำปฏิบัติธรรมอะไรพวกนี้เอามาใช้ ท่านบอกว่าอย่าตีโพยตีพายนะคะ ให้เอ่อทำจิตให้หนักแน่นและมั่นคง ให้เชื่อมั่นว่ามันจะไปได้ มันจะผ่านไปได้ แล้วมันจะแบบเออทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมาทันเวลาแบบพอดิบพอดี เพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องดื้อดึง ไม่ต้องโวยวาย เก็บอารมณ์ของความแบบ ที่เป็นโทสะว่าแบบทำไมมันถึงไม่ได้ล่ะอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณก็จะโกรธนั่นโกรธนี่พานไปหมดกับคนรอบข้างเอ่ยกับตัวเองเอ่ยไม่ แบบซ้ำร้ายนะคะ คือคุณยังพานไปกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย <laughs> กับกับครูบาอาจารย์ด้วยเช่นเดียวกัน อันนี้ก็คือแบบให้ให้ระมัดระวังในเรื่องของการล่วงเกินหรือว่าก้าวล้ำอะไรพวกนี้ไว้ด้วยก็ดีนะคะ และสำหรับบางท่านเนี่ยนะคะก็คือ อาจจะเป็นนักบวชด้วยซ้ำไปนะคะ แล้วก็มีหรือไม่ก็เป็นฆราวาสนั่นแหละ แต่มีความคิดที่อยากจะเข้าสู่การแบบว่าเรียนรู้ในเรื่องของธรรมะ หรือการออกบวชไปเลยนะคะ จะเป็นภาวะที่แบบว่าเออปลงสุดขีดจริงๆ คือแบบจนถึงขั้นอยากบวชได้เนี่ย คือก็ไม่ธรรมดานะคะ แต่ใดๆคือท่านก็บอกว่าเออ ก็อย่าก็อย่าเพิ่งแบบ ก็อย่าเพิ่งแบบว่าใจร้อนด่วนได้ว่าเออฉันจะบวชแล้วคือบวชเลยอะไรเงี้ย คือท่านก็บอกอยู่เหมือนกันค่ะว่าเรื่องของการบวชอะไรพวกนี้เนี่ยค่ะเป็นสิ่งที่ดี ก็ตรงนี้เนี่ยแม่หมอก็ขออนุโมทนาสาธุกับคนที่คิดอยากจะบวชแล้วก็สามารถที่จะมีปัจจัยแล้วบวชได้จริงๆนะคะ แต่ว่าในบางครั้งแล้วเนี่ยสำหรับบางคนนะคะที่แบบว่าเออตัดสินใจคิดจะไปบวชเนี่ยอาจจะเป็นแบบความคิดเพียงชั่ววูบอะไรเงี้ยนะคะ ท่านก็บอกว่าใจเย็นๆนะคะ ให้ลองตรึกตรองให้ดี ให้ลองพิจารณาให้ดีนะคะ ว่าสิ่งนี้เนี่ยคือแบบโอเคแล้วหรือยังอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่า เอ่อ ดูเหมือนว่าเนี่ยค่ะ ถ้ามีไพ่ใบนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ย คือเหมือนว่าคุณจะแบบใจเร็วด่วนได้เกินไปอะไรแบบเนี้ย พอแบบไปบวชอยู่ในฆราวาสแบบผ้าเหลืองแล้ว เออ ไม่ใช่ฆราวาสขอโทษทีนะคะ อยู่ในคราบของแบบว่าเออนักบวช เอ่อ ห่มผ้าเหลืองแล้วเนี่ยค่ะ คือมันจะต้องปฏิบัติจริงอะ คือเป็นแนวนั้นเลย คุณแบบพอปฏิบัติไปได้สักพักแล้วเกิดหิว <laughs> กินมาม่า ฉันมาม่าตอนแบบมื้อ เออ ที่ ที่ไม่ควรจะฉันขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ทำให้คุณเนี่ยผิดศีลได้อะไรประมาณนี้นะคะ เพราะนั้นแล้วคุณต้องมั่นใจว่า เออ คุณแบบแน่วแน่มากพอ แล้วคุณคิดมาดีแล้ว ท่านบอกเลยค่ะว่าก็สามารถไปได้เลยทันทีนะคะ แต่ให้ลดในเรื่องของเนี่ยแหละค่ะ การแบบ โมคำเขาเขาเรียกอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการความโกรธความเกรี้ยวกราดต่างๆอะไรพวกนี้ความดื้อดึงต่างๆอะไรพวกนี้เนี่ยค่ะใครพูดอะไรแล้วไม่ค่อยฟังมีความมั่นอกมั่นใจที่มากจนเกินไปแล้วสุดท้ายเนี่ยค่ะพอไม่ได้ฟังเขาแล้วเนี่ยพอเอาไปทำแล้วก็คือแบบเกิดความผิดพลาดเกิดแบบความล้มเหลวขึ้นมา ก็อย่าได้โทษใคร เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นที่ตัวคุณเอง ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นจากการตัดสินใจของตัวคุณเองค่ะ แล้วก็ในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะบอกเลยว่ามันจะเป็นแบบพวกลักษณะที่แบบว่าเออช่วงนี้ก็จะปวดเมื่อยบ่อยนะคะ ก็จะเป็นเอ่อ การเจ็บป่วยที่แบบเออมันเจ็บตามเนื้อตามตัวหรืออะไรพวกนี้นะคะ คือตามอายุไขหรือแบบเป็นโรคของแบบโรคชราอะไรต่างๆอะไรพวกนี้เนี่ยค่ะ ซึ่งคนที่เข้ามาดูคลิปเนี่ยอาจจะแบบเฮ้ยฉันยังไม่แก่เลยนะ ฉันยังแบบว่า สามสิบ สี่สิบอะไรเงี้ย ก็ต้องบอกว่าเออมันก็จะมีความแบบปวดเนื้อเมื่อยตัวรู้สึกวิงเวียนอะไรแบบนี้ค่ะ คือแบบพูดง่ายๆนะคะ เป็นโรคของคนแก่แต่ว่าเกิดขึ้นกับคุณเองนะคะ อีกสิ่งหนึ่งนะคะ ตรงนี้เนี่ยค่ะก็ต้องจะต้องบอกเลยนะคะว่าใกล้จะสิ้นปีแล้วเนาะก็อาจจะต้องแบบว่ามีการแบบดูแลสุขภาพนิดนึงนะคะ อาจจะพาตัวเองเนี่ยค่ะไปตรวจในเรื่องของแบบสุขภาพประจำปีสักนิดนึงนะคะ เพื่อ check up ร่างกายว่ามีสิ่งใดที่มันแปลกปลอม แล้วก็ฝังตัวอยู่ในร่างกายของคุณหรือเปล่านะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะอ่ะเนื้องอกหรือว่ามะเร็งอะไรพวกนี้ต่างๆนะคะ ก็ต้องระวังในเรื่องพวกนี้ให้ดีนะคะ ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างตรงนี้เนี่ยค่ะ เกิดขึ้นจากภาวะความเครียด ความกดดันภายในตัวของคุณเอง อารมณ์เนี่ยคือสิ่งสำคัญมากเลยนะคะ ครูบาอาจารย์หลายท่านนะคะ สั่งสอนมานะคะว่า ให้ควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ได้เลยค่ะ เพราะถ้าอารมณ์เสียเกิดความเครียดอะไรพวกนี้เนี่ยค่ะ ธาตุขันธ์จะอ่อนแอ จะทำให้เกิดโรคต่างๆ ที่ที่เป็นโรคแบบมะเร็งความดันเบาหวานหัวใจอะไรพวกนี้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดมาจากภาวะความเครียดค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วต้องจัดการอารมณ์ของตัวเองให้ดีค่ะ แล้วมันจะทำให้เออแบบสุขภาพร่างกายมันไปต่อได้ มันยืนยาวได้นะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวขอดูเพิ่มเติมนะคะ ในเรื่องของ การงาน การงานจะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบที่หนึ่งนะคะ พระพิรุณ ไพ่ใบที่สองนะคะ พระแม่อุมา และไพ่ใบสุดท้ายนะคะ เอ่อ เป็นพรานบุญจับนางมโนราค่ะ ในเรื่องของการงานนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่า โอ้ เป็นช่วงของการแบบเหมือนปูรากฐานปูพื้น เอ่อ วางแบบระบบวาง system อะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างนะคะ เพื่ออนาคตล้วนๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันเป็นช่วงของการบุกเบิกเริ่มต้น เออ คือแบบเป็นลักษณะที่แบบว่าต้องทำสิ่งใหม่ๆ สำหรับบางคนอาจจะมีแบบเกณฑ์การเปลี่ยนงานนะคะ แล้วก็พอเปลี่ยนไปเสร็จปุ๊บ คือมันก็เหมือนกับว่าต้องเริ่มใหม่จากศูนย์เลยเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสังคม หรือแม้แต่กระทั่งเนื้องานเองก็ตามแต่นะคะ มันก็เลยต้องบอกว่าการงานในช่วงนี้ไม่มีอะไรง่ายเลยนะคะ มันต้องฟันฝ่าอุปสรรคนานาประการเยอะมากนะคะ แต่ขอให้คุณใจเย็นๆค่ะ เพราะว่าตัวคุณเองนั้นเนี่ย เอาดีๆนะ มีหนึ่ง มีภาวะความเป็นผู้นำ สอง คือ เอ่ เป็นคนเก่งที่สามารถจะจัดการเรื่องราวต่างๆหรือว่าแก้ไขสถานการณ์ปัญหาต่างๆได้เป็นอย่างดีควบคุมคนควบคุมบริวารแล้วก็รวมไปจนถึงแบบรู้ว่าจะต้องทำอะไรอะค่ะแต่ทีเนี้ยด้วยความเป็นผู้นำด้วยความที่แบบว่าเอ่อ เป็น เป็นลักษณะแบบเชื่อมั่นในตนเองมากอะไรแบบนี้เนี่ยค่ะมันเลยจะแบบเป็นการแบบว่าไปบงการชี้นำคนอื่นๆมากจนเกินไปจนทำให้เกิดความขัดแย้งหรือว่าเอ่อเวลาที่แบบเขาเรียกว่าอะไรไปขัดแข้งขัดขากับผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าคนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลยทำให้การงานของคุณนั้นเนี่ยไปไม่สุดเกิดการแบบอาจจะมีการติดขัดนะคะด้วยอะไรหลายๆอย่างนะคะเพราะฉะนั้นขอให้คุณอดทนเนาะแล้วก็ค่อยเป็นค่อยไปนะคะอย่าใจร้อนอย่าวู่วามโดยเด็ดขาดขอให้คิดไว้ซะว่านี่คือการวางรากฐานเพราะฉะนั้นแล้วมันคืองานละเอียดค่ะมันจะพลาดไม่ได้เลยนะคะคุณจะวางโครงสร้างแบบลวกๆแบบเอาไม้จิ้มฟันมาเรียงต่อๆกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ก่อปูนขึ้นมาบนไม้จิ้มฟันคือมันไม่ได้ดังนั้นแล้วเนี่ยรากฐานที่แข็งแรงคือจะต้องทำอะไรคะลงเสาเข็มเท่านั้นค่ะแล้วก็ใส่ซีเมนต์อะไรพวกนี้มันถึงจะแข็งแกร่งแล้วคุณจะอยู่กับบ้านหรือว่าในองค์กรนั้นได้อย่างมั่นคงจริงๆนะคะและในอีกแง่หนึ่งนะคะก็คือว่าสำหรับบางคนนะคะก็คือพอได้ไปเริ่มต้นงานที่ใหม่ปุ๊บนะคะก็จะได้มีการแบบว่าส่งอาจจะมีเกณฑ์นะคะได้ส่งไปแบบศึกษาเรียนรู้นะคะมีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของระบบนะคะไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งที่คุณทำอยู่นะคะเอ่อซึ่งตรงนี้เนี่ยค่ะมันก็จะอาจจะต้องแบบว่ามีการผจญภัยสักนิดนึงนะคะเออแบบมันอย่างที่บอกไปว่ามันก็จะแบบมีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นมากมายนะคะที่เอ่อมีอุปสรรคอะไรพวกนี้นะคะแต่ว่ามันเหมือนกับว่าคุณได้เจอกับหัวข้อปัญหาและและมีการแบบว่าส่งไปดูงานในที่อื่นๆนะคะอาจจะไม่ใช่แค่เฉพาะต่างประเทศแต่เพียงเดียวแต่อาจจะหมายถึงแบบอ่ะภายในประเทศด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะไปดูแบบสาขาอื่นๆที่เขามีความแบบประสบความสำเร็จแล้วอะไรแล้วนะคะคือจะได้แบบ จะได้เรียนรู้นะคะเอ่อแล้วก็นำกลับมาปรับใช้เข้ากับสิ่งที่คุณเจออยู่ในในส่วนของหน้าที่การงานได้เป็นอย่างดีนะคะแล้วมันจะลุล่วงไปด้วยความสำเร็จได้เป็นอย่างดีเพราะนั้นแล้วขอให้ใจเย็นค่ะทุกสิ่งทุกอย่างต้องใช้เวลานะคะอ่ะโอเคต่อไปนะคะก็จะเป็นในเรื่องของการเงินนะคะการเงิน เทพพระเสาร์ พระลักษมี และพระอาทิตย์ค่ะ คนวันจันทร์ <laughs> คือหลายครั้งแล้วนะคะ จนกระทั่งมาถึงตอนนี้เนี่ย ต้องบอกเลยนะคะว่าไพ่ที่ออกมาของคุณเนี่ย คือมักจะมีดีสองใบและเสียหนึ่งใบ ทุกรอบเลย สามรอบแล้วนะเนี่ย <laughs> ไม่เว้นแม้แต่กระทั่งเรื่องนี้นะคะ เรื่องของการเงิน เอาละค่ะ เรามาดูกันว่าเรื่องการเงินของคุณในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นอย่างไร ขออนุญาต จัดไพ่นะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่า เอ่อ คุณต้องใช้ความสามารถมากๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของแรงกายแล้วก็แรงใจ คือมันเหนื่อยอะกว่าที่จะได้เงินมาในแต่ละบาทอะไรแบบประมาณนี้ มันเลยทำให้คุณค่อนข้างที่จะวิตกกังวล เกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่าย เกี่ยวกับเรื่องของการใช้จ่ายเป็นอย่างมาก เพราะว่าเงินน่ะมีอยู่ก้อนเท่านี้ แต่ว่าก็ต้องแบบจ่ายนั่นจ่ายนี่ แล้วกว่าจะได้เงินก้อนนี้มา คุณรู้เลยว่ามันเหนื่อยหนักหนาสาหัสแค่ไหน เลยทำให้คุณเนี่ยนะคะ แบบเหมือนกับว่าช่วงเดือนนี้เป็นช่วงที่แบบเหมือนสอนอะเหมือนสอนคุณธรรม เหมือนสอนเกี่ยวกับเรื่องของแบบ เอ่อ การใช้จ่ายอะไรพวกนี้ให้กับคุณไปเลยอะ เลยทำให้คุณเนี่ยค่ะ รู้จักกับคุณค่าของเงินทุกบาททุกสตางค์จริงๆ จนแบบ ไม่อย่างนั้นแล้วคุณ คุณจะมีความรู้สึกว่ามันจะไม่พอ มันจะเกิดความยากลำบากเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเกิดขึ้นอะไรประมาณนี้ไปเลยนะคะ ใดๆคือมันเหมือนกับว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาและอุปสรรคในเรื่องของการเงินของคุณนะ มันสอนให้คุณแบบเออเป็นคนประหยัดมัธยัสถ์มากขึ้น รู้จักจัดการระบบระเบียบบริหารทางด้านการเงินที่มันดีมากยิ่งขึ้นอะไรประมาณนี้ค่ะ เพื่อที่จะทำให้แบบค่าใช้จ่ายทุกอย่างอ่ะมันพอดีกับการดำรงชีวิตอ่ะ เพราะฉะนั้นแล้วมันเป็นช่วงเดือนที่คุณจะต้องแบบว่าใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายและสมถะมากๆค่ะ แล้วก็ต้องมีความละเอียดในเรื่องของการแบบว่าใช้จ่ายจับสอย เออจับ ขอโทษทีค่ะจับจ่ายใช้สอยต่างๆอะไรพวกนี้นะคะ ก็พูดง่ายๆแหละประหยัดแหละ แล้วก็อาจจะต้องมีการจดบันทึกในเรื่องของแบบรายรับรายจ่ายอะไรต่างๆนะคะ เพื่อให้มันแบบเออใช้ได้พอดีในในเดือนนี้นะคะ ใดๆนะ ตัวคุณเองเนี่ย เดือนพฤศจิกายนเนี้ยเอาดีๆคือคุณก็มีโชคลาภทางด้านการเงินอยู่นะ คือมันมันเหมือนกับว่ามันมีการเงินที่แบบรอรอเข้ามาในแบบชะตาชีวิตของคุณอยู่อะคือมีโชคมีลาภมีเงินเข้ามาแบบจากทุกทิศทุกทางแบบ เออมีจับจ่ายใช้สอยไม่ขาดมือไม่ขาดสายเลยจริงๆนะคะ แต่พอมันมีเข้ามาปุ๊บมันก็จะออกไปเลยทันที นั่นก็หมายความว่าสิ่งที่คุณคิดและวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องการเงินอะไรพวกนี้มันอาจจะไม่ได้ถึงขั้นนั้นค่ะ แต่ว่ามันเป็นความวิตกกังวลที่คุณแบบว่ามีไปก่อนหน้าแล้วอะเพราะดูเหมือนว่ามันจะไม่พอยังไงก็ไม่รู้สิอะไรแบบนี้นะคะ มันก็เลยแบบวิตกกังวลมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำถึงขั้นแบบว่าเครียดอมทุกข์เลยทีเดียวนะคะ แต่ขอให้คุณรู้ไว้ค่ะว่าการเงินในเดือนนี้มันจะเข้ามาแบบทันเวลาทุกครั้ง ทุกครั้งที่คุณแบบว่าเริ่มจะแบบเฮ้ยมันจะไม่พอแล้วล่ะแต่สุดท้ายมันจะได้เข้ามาจากอะไรก็ไม่รู้ละจากโชคลาภนะคะอย่าพูดว่าไม่รู้เลยเออแบบจากโชคลาภแล้วก็จากหน้าที่การงานที่คุณได้ทำโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะคุณที่เป็นคนผู้ชายเนี่ยค่ะคุณจะได้โชคลาภจากผู้หญิงนะคะจากคู่ครองของคุณเองอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นแล้วมันก็เลยทำให้การเงินของเดือนนี้เนี่ยมันมันจบสวยอะ่ะมันเป็นไปได้แบบเออพอดีมาทันเวลาพอดีทุกสิ่งทุกอย่างและที่สำคัญนะคะก็จะบอกเลยนะคะว่าณตอนนี้คุณลงแรงไปได้เลยค่ะลงแรงในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี้ยแล้วมันจะกินยาวไปแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณจะได้รับค่าตอบแทนที่มันแบบเกินน้ำเกินเนื้อที่คุณเสียไปด้วยซ้ำไปนะคะก็ถือได้ว่ามันก็จะแบบเออมีเข้ามาแบบอิ่มหมีพีมันอะไรประมาณนี้นี่แหละค่ะก็อาจจะแบบเหนื่อยนะคะเหนื่อยมากด้วยไม่ใช่เหนื่อยหน่อยนะคะต้องใช้คำนี้นะคะเหนื่อยมากนะคะคือแบบแทบไม่มีเวลาพักผ่อนกันเลยทีเดียวทำงานกันซะจนแบบเออ เหนื่อยอะไรแบบนี้นะคะก็ใดๆคือต้อง life balance ชีวิตของตัวเองให้ดีแล้วกันเนาะว่าแบบเออทำงานมามากพอแล้วเนี่ยใช้เวลาพักผ่อน ตอนที่เออแบบเป็นวันอาทิตย์จริงๆอะไรประมาณนี้หรือว่ามีเวลาพักผ่อนก็ควรพักผ่อนเนาะไม่ควรแบบว่าไปปาร์ตี้อะไรแบบนี้เนาะและอีกอย่างนึงนะคะก็ขอให้ดูในเรื่องของการแบบฟุ่มเฟือยเกี่ยวกับเรื่องของการแบบว่าใช้เงินเพื่อซื้อความสุขให้กับตัวเองสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะคะรวมไปจนถึงการใจใหญ่เลี้ยงดูบริวารทั้งหลายอะไรพวกนี้อันเนี้ยก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณพอได้เงินมาปุ๊บคุณก็ออกเลยทันทีเหมือนกันจากตอนแรกที่คืออะไรอมทุกข์เครียดวิตกจริตกลัวเงินไม่พอแต่พอมีเข้ามาปุ๊บก็คือแบบใช้จ่ายแบบเหมือนเททิ้งอะไรอย่างนี้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นก็ให้ระมัดระวังในเรื่องนี้ไว้สักนิดหนึ่งก็แล้วกันค่ะและก็ใดๆนะคะสำหรับบางคนนะคะถ้าติดขัดในเรื่องของการเงินนะคะให้ลองนะคะไปอธิษฐานจิตนะคะขอพรจากพระแม่ลักษมีนะคะแล้วก็สำหรับบางคนนะคะก็คือขอพรกับองค์พระเจ้าแม่กวนอิมก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะเพื่อขอให้ช่องทางในเรื่องของการทำมาหากินนั้นเปิดช่องทางทางการเงินก็ไหลเข้ามาเทมาจากทุกทิศทุกทางที่สัมมาอาชีพที่คุณได้ประกอบหรือว่าหยิบจับทำนั้นเนี่ยเข้ามาจากแบบเออทุกทิศทุกทางไม่ขาดสายมีกินมีใช้ไม่ขาดมือลองขอพระองค์ท่านดูนะคะแล้วคุณจะได้พรจากท่านหนึ่งข้อค่ะ อ่ะโอเคต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของความรักค่ะ ไพ่ใบที่หนึ่งนะคะพระนารายณ์ทรงสุบรรณไพ่ใบที่สองพระราหู และไพ่ใบสุดท้ายพระลักษมีนะคะเหมือนเดิม เอาละค่ะในเรื่องของความรักนะคะ อันดับแรกเลยนะสำหรับคนที่มีคู่ครองก่อนกันแล้วกันนะคะ ค่อนข้างที่จะชัดเจนมาก เอ่อ ในเรื่องของความรักนะคะ มีแง่นี้เลยนะคะ ก็คือว่ามันจะเป็นเรื่องของการที่แบบไม่ยอมกันนะคะ คือแบบขี่กันอยู่อ่ะข่มกันประมาณนี้เป็นลักษณะนั้น เธอไม่ยอมฉันก็ไม่ยอมด้วยเหมือนกัน เวลาที่มีปัญหาอะไรมีการแบบว่าเถียงกันอะไรกันคือโอ้โห วินาศสันตโลมากนะคะ ต่างคนต่างไม่ยอม มันก็เลยจะนำพาไปสู่การแบบว่าขัดแย้งกันด้วยเรื่องของความสัมพันธ์อะไรแบบนี้นะคะ จนถึงขั้นที่อาจจะนำพาไปซึ่งแบบอืม การแบบแยกทางกันอะไรแบบนี้กันไปเลยนะคะ เพราะด้วยความที่เราแบบไม่เข้าใจกันอะไรแบบเนี้ย มันไม่ใช่ไม่เข้าใจหรอก แต่ต่างคนต่างไม่ยอมมากกว่านะคะ ต่างคนต่างคิดว่าฉันถูก ฉันต้อง ฉันต้องชนะอีกฝ่ายหนึ่งให้ได้แบบเนี้ยนะคะ มันก็จะเลยแบบว่าทำให้ความรักเนี่ยค่ะ มันเป็นไปได้ด้วยความแบบ อึดอัดอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ มันไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ลักษณะแบบนี้ค่ะ คือพร้อมที่จะแบบห้ำหั่นคู่ของตัวเองได้ตลอดเวลาด้วยเช่นเดียวกัน อันนี้ก็ต้องเตือนด้วยเรื่องของอารมณ์ แล้วก็เอ่อในเรื่องของการอยากเอาชนะอีกฝ่ายหนึ่งอันนี้เข้าไว้นะคะ ซึ่งในทางกลับกัน ถ้าคุณแบบว่า ส่งเสริมซึ่งกันและกันน่ะมันจะทำให้ความรักของคุณนั้นนะมันมันสวยสดงดงามนะ อะไรที่คุณเคยแบบว่าติดค้างในใจที่มันเคยเป็นแผลในใจของคุณมา คุณอาจจะเคยเจ็บช้ำจากความรักครั้งก่อนครั้งเก่าอะไรแบบเนี้ย มันก็จะแบบเออหายไปด้วยอะ แต่ดูทรงแล้วเนี่ยคือด้วยความที่คุณเนี่ยอาจจะเคยมีเอ่อประวัติไม่ใช่ประวัติสิ คือแบบเคยมีประสบการณ์กันแล้วกันนะคะ ประสบการณ์ที่ไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องของความรักมาก่อน พอมาเจอเอ่อคู่ครองหรือว่าในครั้งนี้เนี่ยค่ะ คุณก็เลยแบบหวาดระแวงอะไรพวกนี้ไปด้วยนะคะ ก็เลยแบบกลายเป็นว่าชวนทะเลาะเบาะแว้งกันไปอะไรเงี้ย ต่าง แล้วอีกอย่างนึงคือต่างคนต่างฝ่ายแบบอยากจะเอาชนะกันด้วยอะไรเงี้ยค่ะ มันก็เลยอาจจะทำให้แบบถึงขั้นที่ต้องแบบว่าซื้อ Converse ใส่กันคนละข้างนะคะ อ่า อีกอย่างนึงเนี่ยนะคะ ใดๆคือ สำหรับคนที่มีคู่ครองอยู่แล้ว เอ้ยไม่ใช่ขอโทษค่ะ คนที่มีคน เอ่อ คนที่โสดกันแล้วกันนะคะ ที่ยังไม่มีคู่ครองนะคะ คุณก็จะได้เจอคนที่แบบว่าเก่งกาจสามารถนะคะ มีหน้าที่การงานสูง คือแบบโปรไฟล์ดีเลยทีเดียวนะคะ แต่ขอให้เช็คดูสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะคะว่า <coughs> เขาหรือเธอผู้นั้นเนี่ยมีคู่ครองหรือว่ามีเจ้าเข้าเจ้าของของตัวเองแล้วหรือยังนะคะ เพราะมันเข้าขั้นที่แบบว่าอาจจะต้องแบบมีอะไรที่เอ่อซ่อนเร้นอะไรบางอย่างนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะคะ คือมันเป็น เอ่อ เรื่องของแบบเสน่ห์อะ เสน่ห์ที่แบบว่ามันอยู่ๆมันจะรู้สึกแบบลุ่มหลงกับความรักในครั้งนี้มากๆนะคะ คือเหมือนกับว่า ลืมตาแบบเขาเรียกว่าอะไร โงหัวไม่ขึ้นไปเลยอะไรแบบนี้นะคะ คือแบบตกหลุมเสน่ห์ของคนคนนี้มากๆนะคะ ซึ่งมันอาจจะแบบทำให้มีการแบบ เอ่อ ลุ่มหลงมากเกินไป หรืออาจจะแบบว่ามีอะไรที่แบบเกิดขึ้นด้วยก่อนวัยอันควรหรืออะไรแบบนี้ค่ะ ก็ต้องดูกันให้ดีๆ ต้องศึกษาใจกันไปนานๆนะคะ เอ่อ เพราะว่าบางทีเนี่ยคือแบบเราตกหลุมรักเขาไปแล้ว เป็นถึงขั้นอะไรกันแล้ว แต่สุดท้ายมารู้ทีหลังว่า อ้าว มีครอบครัวอยู่แล้ว อันนี้ก็คือ ผิดศีลข้อที่สามเนาะ มันก็จะยิ่งทำให้ชีวิตของคุณนั้นดิ่งแล้วก็ตกต่ำลงได้นะคะ เป็นช่วงที่คุณมีเสน่ห์มากละ เอาว่าง่ายๆนะคะ คนที่เข้ามาในช่วงนี้ก็คือหวังที่อยากจะชนะใจอะไรต่างๆนะคะ ก็ดูกันไปนานๆ ดูกันให้ดีๆก็แล้วกันนะคะ โอเค ก็จบกันไปแล้วนะคะ สำหรับดวงของคนที่เกิดวันจันทร์ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ก็ก่อนจากลากันไปนะคะ รบกวนกดติดตามเนาะ แล้วก็เอ่ออันนี้สำคัญมากๆนะคะ แล้วก็กดไลค์นะคะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ แล้วกดแชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานหรือว่าเป็นสะพานบุญร่วมกันนะคะ สำหรับวันนี้แม่หมอปิ่นกบิลมาพรหมญาณคงจะต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ